สวัสดีค่ะ สำหรับครั้งที่สี่นะคะของวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสอง ยังเป็นเรื่องของช้อปปิ้งตอนที่สองนะคะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของช้อปปิ้งตอนที่สอง จะเป็นเรื่องของ การสอบถามราคาสินค้านะคะ How much is it นะคะ How much is it ถามว่าสินค้าตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ How much are they? How much are they? How much does it cost? How much does it cost? How much do they cost? How much do they cost? How much is this shoes? How much are these sweets? นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องของราคาสินค้าทั้งหมด อ่ะทีนี้ต่อนะคะ นอกจากใช้ how much แล้วนะคะ Can you check the price? Can you check the price นะคะ price ก็แปลว่าราคาเหมือนกัน แบบนี้นะคะ What is the price? What is the retail price? Retail แปลว่าขายปลีกนะคะ ขายปลีกอาจจะเป็นชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ยกเป็นแพ็คหรือไม่ได้ยกเป็นโหล <coughs> What is the wholesale price นะคะ wholesale wholesale ก็คือ ขายส่งนั่นเอง ที่การขายส่งเนี่ยมันก็แล้วแต่ข้อข้อตกลงของแต่ละร้านหรือว่าการกำหนดของแต่ละร้านนะคะ เช่นบางร้านขายส่งเป็นยกโหล นะคะ บางร้านขายส่งเป็นแพ็คอาจจะสามตัวห้าตัวหรือสามชิ้นสิบชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่เขากำหนด How much is that in the window นะคะ ทีนี้ตรงนี้ถามว่า สินค้าที่อยู่ในตู้โชว์เนี่ยนะคะ ราคาเท่าไหร่ ตรงนี้ในคำว่า that นะคะ ก็หมายถึงสินค้าตรงที่เราจะถามถึง เช่น How much is that dress in the window? Can I get a price check for this? Can I get a price check for this? นะคะ ตรงนี้นะคะ for this F O R นะคะ พอดีรูปภาพมันทับอยู่ ถามว่าขอเช็คราคาสินค้าตรงนี้นะคะ <coughs> It's very cheap. It's very cheap นะคะ very cheap ก็คือราคาถูกมาก It's an โทษค่ะ It's expensive นะคะ It's expensive expensive ก็คือราคาแพงนะคะ สองตัวนี้ก็จะตรงข้ามกันนะคะ cheap ถูก expensive แพง It's a little expensive นะคะ It's a little expensive แพงไปหน่อยนะคะ ไม่มาก อ่า ทีนี้ดูต่อ การต่อรองราคาสินค้านะคะ การต่อรองราคาสินค้า Can you give me a discount นะคะ discount นะคะ discount ก็คือการลดราคานะคะ นักเรียนจะเห็นว่าบางทีรูปภาพมันเคลื่อนนะคะ มันเคลื่อนไปนิดนึง มันก็เลยไปบังตัวหนังสือ อ่ะ ทีนี้ดูนะคะ เขาถามว่า Can you give me a discount ลดราคาให้หน่อยได้ไหม Can you make it baht นะคะ ก็คือ ต่อรองราคาว่า ขอเป็นราคาแค่นี้ได้ไหม ส่วนลดแค่นี้ได้ไหมนะคะ How about a discount นะคะ ส่วนลดละเท่าไหร่นะคะ Do you have any promotion นะคะ promotion ก็คือช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมนะคะ โปรโมชั่นก็คือพวกรายการส่งเสริมการขายต่างๆ อาจจะมีการลดราคา อาจจะมีการแถมการอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนเวลาเราไปซื้อสินค้าตามห้าง หรือตามซูเปอร์มาร์เก็ต มันก็จะมีเช่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมหนึ่งอะไรนะคะ อันนั้นคือโปรโมชั่น Does it come with guarantee นะคะ Guarantee ก็คือ Guarantee ก็คือการรับรองสินค้านะคะ We can make a better price. We can make a a better price ก็คือเขาจะให้ราคาเราตามนั้นแหละนะคะ ตามที่เรานั้นเขาบอกว่าจะทำให้ดูมันราคาดีก็คือ better price อาจจะถูกลงกว่านี้นะคะ It comes with a one year guarantee นะคะ อันนี้ในกรณีที่สินค้ามีรับรองนะคะ เขาก็บอกว่าสินค้าเนี่ยรับรองหรือว่ารับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ การันตีเป็นการรับประกันสินค้า แล้วแต่ลักษณะของสินค้านะคะ I can't give you more discount หรือถ้าเขาลดราคาให้เราไม่ได้ เขาก็จะบอกเรานะคะ I can't give you more discount ลดกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ การถามลูกค้าว่าต้องการอะไรเพิ่มไหมนะคะ Anything else นะคะ Anything else ต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่า หรือต้องการอย่างอื่นเพิ่มไหม Would you like anything else นะคะ Would you like anything else อันนี้ก็จะเป็นประโยคเต็มๆนะคะ คำถามเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า Would you like anything else นะคะ ประโยคค่อนข้างสุภาพแล้วก็เต็มๆ Do you want anything else เหมือนกันนะคะ ความหมายเหมือนกัน Can I get you anything else นะคะ ต้องการอะไรเพิ่มอีกไหมอ่ะ ทีนี้มาดูวิธีการชำระเงินนะคะ ในการชำระเงินถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะไม่มีปัญหา ช่องทางการชำระเงินก็คือใช้ชำระด้วยเงินสดหรือ cash อย่างเดียวนะคะ แต่พอมาในปัจจุบันเนี่ยมันมีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายขึ้นมาค่ะ เอามาดู Do you take credit card นะคะ Do you take credit card นะคะ credit card นะคะ ตัว D นะที่ปิดไป ถามว่าคุณรับชำระบัตรเครดิตไหมนะคะ การชำระเงินด้วยบัตรเครดิต ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นร้านใหญ่ๆ หรือตามห้างสรรพสินค้าก็จะรับ credit card นะคะ Can I pay by credit card ฉันจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้ไหมนะคะ Can I pay by check นะคะ เช็ค อันนี้ก็คือเช็คเงินสดนะคะ เขาถามว่าเขาชำระด้วยเช็คได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นบางบริษัทบางทีเขาชำระเงินด้วยการเขียนเช็คจ่ายนะคะ สั่งจ่ายเป็นเช็ค I will pay in cash นะคะ I will pay in cash อันนี้ชำระด้วยเงินสด I will pay by card นะคะ I will pay by card card ก็คือบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ Could I have a receipt นะคะ Could I have a receipt หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ย เราจะต้องเรียกสิ่งจากเขาก็คือใบเสร็จรับเงินนะคะ หรือใบสำคัญรับเงิน receipt Sorry, we don't take a credit card นะคะ ในกรณีที่บางร้านเนี่ยเขาไม่รับบัตรเครดิตนะคะ เขาก็จะบอกเลยว่า we don't take a credit card นะคะ ไม่รับบัตรเครดิต หรือ credit card accepted accepted at minimum amount of baht นะคะ จะมีการกำหนดเลยว่าอย่างต่ำเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นอ่าอย่างต่ำ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถึงจะใช้ credit card ได้ หรือบางที่ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาทนะคะ ถึงจะใช้ credit card ได้ มันแล้วแต่ข้อตกลงของเขานะคะ หลังจากตกลงเรื่องราคาสินค้าแล้วว่าเราจะจ่ายเงินเท่าไหร่ จ่ายด้วยวิธีไหนนะคะ การชำระเงิน การชำระเงินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่รับเงินที่ที่พนักงานขายนะคะ ก็จะไปชำระเงินที่แคชเชียร์หรือพนักงานเก็บเงินเลย Please pay at the cashier นะคะ Please pay at the cashier นะคะ รบกวนชำระเงินที่แคชเชียร์นะคะ หรือว่าพนักงานเก็บเงิน พนักงานเก็บเงินรับเงินนะคะ You gave me สมมุติ you gave me one thousand บาทนะคะ You gave me one thousand บาท รับเงินคุณมา หนึ่งพัน บาทนะ Your change is two hundred บาทนะคะ สมมุติเราซื้อสินค้าไปแล้ว แปดร้อย นะคะ eight hundred เพราะฉะนั้น change ก็เป็นเงินทอน ทอนไป สองร้อย บาท Received one hundred บาท สมมุติ เอ้ยโทษทีค่ะ received one thousand บาท รับเงินมา หนึ่งพัน บาท อันนี้เป็นการพูดสั้นๆ นั่นเอง แล้วก็ two hundred บาท change นะคะ อันนี้เป็นการสมมุตินะ ทอน สองร้อย บาทนะคะอ่ะทีนี้ต่อไป Do you have small bills? นะคะ ถามว่ามีเงินย่อยแบงค์ย่อยไหม small bill bill ก็คือแบงค์เนี่ยธนบัตรเนี่ยนะคะ Yes. How do you like them? How do you like them? นะคะ ต้องการแบบไหน อ่ะ ทีนี้มาดู ถ้าซื้อสินค้าไปแล้วเกิดสินค้ามีปัญหา ต้องการที่จะเปลี่ยนสินค้านะคะ What's your return policy นะคะ What's your return policy อันนี้ถามว่า มีบริการเปลี่ยนสินค้าไหมนะคะ มีบริการเปลี่ยนสินค้าไหม Can I change it? Can I change it? Change ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนนะคะ เมื่อกี้ change แปลว่าเงินทอน ตอนนี้แปลว่าเปลี่ยนนะคะ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหม Can I change them? ฉันขอเปลี่ยนได้ไหม May I have a new one? นะคะ ขอเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่นะคะ New one ขออันใหม่ ขอตัวใหม่ไม่เอาอันนี้ ไม่เอาชิ้นนี้นะคะ Do you have a receipt? นะคะ พอเราไปขอเปลี่ยนสินค้าเนี่ย สิ่งแรกเลยที่พนักงานจะเรียกกับเราก็คือ Do you have a receipt? นะคะ คุณมีใบเสร็จไหมนะคะ เพราะบางที่เนี่ย คือมันอย่างน้อยมันเป็นการยืนยันว่าคุณซื้อสินค้ากับเขาจริง ตัวนี้จริงนะคะ แล้วบางที่จะมีใบที่บอกไว้เลยว่าสินค้าเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนคืนได้ภายในกี่วันนะคะ เขาก็จะดูวันที่เราซื้อสินค้าเขาไปว่าเราซื้อสินค้าไปเมื่อไหร่นะคะ สามารถเปลี่ยนคืนได้ไหม Could you show me a receipt? นะคะ เขาขอดูใบเสร็จเหมือนกัน Sure, we can do that for you นะคะ Sure, you can do that for you นะคะ เขาก็บอกว่าได้ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูให้คุณดูนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นั่นเอง หรือถ้าทำไม่ได้ Sorry, we can't do that for you นะคะ เราไม่สามารถทำให้คุณได้ หรือก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้ได้นั่นเองนะคะ ถ้า sure ก็คือเขาเปลี่ยนให้เราได้ แต่ถ้า sorry ก็คือไม่ได้ Sorry is non-refundable นะคะ แล้วก็ไม่สามารถรับเงินคืนได้นะคะ refundable ก็คือเป็นการรับเงินคืน เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสินค้าเนี่ยเปลี่ยนได้แต่อาจจะไม่มีการคืนเงินนะคะ Sorry, we run out of the brand นะคะ หรือบางทีเราซื้อมาแล้วนะสินค้าตัวนั้นมันอาจจะหมดนะคะ We run out of the brand นะคะ สินค้าแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้ไม่มีแล้ว We don't have color in our stock now นะคะ เขาบอกว่าสินค้าตัวนี้ไม่มีอยู่ในสต็อกตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีสินค้าหลงเหลืออยู่เลย I'm sorry นะคะ I'm sorry we don't have the size นะคะ ไม่มีขนาดตัวนี้ให้เราเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ บางครั้งบางทีเนี่ยเขาถึงต้องให้ลองสินค้า เพราะว่าเวลาเอาไปเปลี่ยนเนี่ยสินค้าขายออกไปแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีแค่ตัวนั้นตัวเดียว หรือว่าไซส์หนึ่งมันอาจจะมีจำนวนแค่สองหรือสามตัวอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มีให้เราเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อสินค้าที่ต้องลองเนี่ยเราต้องลองให้ดูให้มันพอดีเลยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนสินค้า เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่คืนเงิน They are all sold out เขาบอกว่าสินค้าตัวเนี้ยมันขายไปหมดแล้วนะคะ You can get a refund from us นะคะ ถ้าร้านนี้ใจดีเขาก็บอกว่าคุณก็สามารถรับเงินคืนไปได้ถ้าสินค้ามีปัญหานะคะ ภายในเวลาที่เขากำหนดก็คือในประกันของเขาว่ากี่วันเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออเขาไม่มีสินค้าให้เปลี่ยนเขาก็เลยจะเป็นเงินคืนแทน อ่ะทีนี้มาดู มีบทสนทนาสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายสินค้า Good morning, madam. Anything I can do for you? Yes. Yesterday I bought a dress. I've just found out that it has defect นะคะ Really? I'm sorry to hear that. Can I change it? Certainly. May I see the receipt, please? Here you are. And thank you very much นะคะ เรียนดูนะคะ ในบทสนทนา คุณ A เนี่ยนะคะ เป็นพนักงานขายนะคะ พอมีลูกค้าเข้ามาในร้านก็ต้องการให้ช่วยอะไรคะ Yes, yesterday I bought a dress นะคะ คุณ B ก็จะเป็นลูกค้าเป็น customer เมื่อวานเนี่ยได้ซื้อ dress ไปหนึ่งตัว I've just found out that it has defect แต่ว่าปรากฏว่าไอ้เจ้า dress ที่ซื้อไปเนี่ยมันมีตำหนินะคะ defect นะคะ มันมีตำหนิ A ซึ่งเป็นผู้ขายก็บอก Really, I'm sorry to hear that. Can I change it? นะคะ คุณ B ก็เลยขอเปลี่ยนนะคะ ขอเปลี่ยนสินค้า Certainly. May I see the receipt, please? นะคะ ก็ขอดูใบเสร็จรับเงิน Here you are and thank you very much. นะคะ ลูกค้าก็เลยเอาใบเสร็จแสดงให้ดู Here you are and thank you very much นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เขาให้เปลี่ยนสินค้านะคะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็คอยติดตามตอนที่ ห้า ต่อไปนะคะ ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ